สวัสดีค่ะแม่บ้านไทยในต่างแดนนะคะวันนี้เราจะมาแก้ตัวใหม่นะคะวันนี้เราจะมาทําน้ําผลไม้น้ําแตงโม,โมปั่นหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะแตงโมแตงโม <laughs> แล้วเราวันนี้มีเคล็ดลับหน่อยเติมน้ําหวานนิดหน่อยแอปเปิลราสเบอร,รี่จูสเราก็จะเอาแตงโมเรานะคะ ลงนี่เลยอีกบัตรน้ำแตงโมบ,บัตรน้ำแตงโมบ,บัตรเติมน้ำแข็งนิดนึงห้มันเย็นหน่อยจะได้อร่อยใส่เยอะ raspberry apple raspberry drink ใส่หน่อยซิมจะได้หวานแกะตัวใหม่นะคะอืม That's it. One more. The blow on a kaffio Sophie, come here please. Come to try this one. My juice. Me and Daddy tried it. I'm sorry. Yeah. I'm sure it looks the same. Oh seeds in it. there's some more taste. Mm hmm? Taste? Hopefully try one. Mm. Try one, huh? Try one. What do you think? You like it or not? Hmm? hmm I just need some, you know, more mix. Right. I get my cup. นิจโยคับนิจโยคับซีรอนเทียโปรดมารฟิวซีรอนได้มุกปปิดโปรดเข้ามันได้วันฟอร์มฟอร์วันไอดูฟอร์ดัี้ดูบ้มีซึ่โดนทั้งสองนักศึกษาบิสคูโนนอตดัคับโนก็เกนน่าจะทิ้วันนอตดัวันนี่นะคะ เอาช้อนตักดีกว่า uh, เออไอแก้วต้มฮะ this is the one she needs ไงแต่ว่าไ smooth a bit more ใส่อะไรนะเขาบอกว่าใส่น้ำผึ้งใช่ไหมใส่อะ้รมันจะได้หวานน้ำ้จักหน่อยนะมันไม่หวานเท่าไหร่ เราจะใส่แต so <laughs> <Yeah. S 1> mm ่ฮาวส์บอทเรามีน้ำผึ้งเนอะใส่ฮันนี่เยอะพูดฮันนี่อินแหนะเลซี่ฮาวอิทเทรซไลน์ใส่ฮันนี่นะคะไลน์อ mm ๋อยูเกตแดร็กครับเยอะเอสมูฟเพนโอ้บอทเยอะแล้วจะเบ็ดหมอลูกสะอุ๊บซอรี่มูฟอเวฟฟอร์มายเอลโว่เพลส Yes ice and e air t บิดได้เราก็ใส่ลงไปเดี๋ยวนะคะมาดูกันใ like ส่ฮันนี่ลงไปมันจะหวานขึ้นไหมแต่ลิงโดนเพลงนแ depth โอ้ฮันนี่โดนฮันนี่ถูกน้ำแข็งมันเป็นก้อน อันนี้สมูทหน่อยนะคะดูสีดูสีชีโนนกี่โมงครับจีปลายสามครึ่งจ้ะปลายสามครึ่งโซบมากฟิวแคนดูพิ้งกี้แม่ชิมนี่เลย There's a bit of the melon. I of you the better. Bit. Right. Sophie, want some? Mm? It's raining cocoa. That one for Daddy. Matthew, can you give to Daddy? Mm. Yeah, that's for Daddy. Mm. <laughs> mm. Right, that's for you, Matthew. ตุ้กฟีชิววดาและโยวันเรียบร้อยแล้วค่ะอร่อยมากแต่ก็ไม่หวานเท่าไหร่แต่ก็เป็นรสธรรมชาติอยู่จบก,การสาธิตเท,ท่าน,นี้ค่ะสวัสดีค่ะ